ป๊าดพี่น้อง ป๊าด <laughs> โอ้ย
งงอยู่ว่ามาแต่ไส
พี่น้อง
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่แม่
บ่
มาเบิ่ง
พากันนั่นเข้าป่ามาหามันแซงอีกแล้วพี่น้อง
มาเบิ่งพี่แม่อุ้ยเว้าอีหยัง
เขี้ยใหญ่พะซั่นใส่เดี๋ยวนี้
อือ พี่สามหัวเรียงกันมาเบิ่ง
นั่น
บ่แม่นมันคนละอันกันเด้มันอันใดบุนี่
มีหยังล่ะ
เอามันมาแต่ไส บ่อันนี้บ่รู้เลย
โอ้ มีหยังล่ะ
เขาตามอันหนึงให้มาพ้ออันหนึ่งหั่นเด้
ใส่
เขาตามอันหนึงมันถึงมาพ้ออันหนึ่งบ่รู้
ใส่ เอ้ามีหยัง
บ่รู้
คืออยู่ในขี้ดินคอลอแคแล
เออเขาตามอันหนึงมันถึงมาพ้ออันหนึ่ง อุ้ยนั่น
อุ๊ย
อุ้ยมันอีหยังเดี๋ยวนี้
มีหยัง
บ่แม่นมันมาแต่ไส
โอ้มีหยังโอ้พี่น้อง
บ่แม่นเด้เอาเฮ็ดจั่งใดซั้นเอาบ่รู้เรื่องนำมันเด้ มาแต่ไสเอา
มันออกมา
เขาตามอันหนึงอะแหมพ้อไปขี้พ้อขี้แหม นั่นเห็นบ่นี่มันมาแต่ไสเอาสิรู้ติ
มันอยู่ในรังของเขา
โอ้ตายแล้ว
มาแต่ไสเอาว่ากันน่ะ
เสาะออกปานอิหยังเอาโลด
เอาซอก็บ่รู้แหล้วบ่แม่นอันเราตาม
บ่ หมุนเบิดพี่น้องบ่ทันได้เป็นหัวจักอันอยู่
พี่อันตามอยู่พี่
เอ้ยนี่นี่
หาเบิดเหมือนว่าทุกนั่นว่าขุดกูแถบมันก็ว่า กูก็จะขึ้นแถบ
เอามันมาแต่ไสวะอยากรู้
อุ้ยหัวนี่หัวงาม
มาแต่ไสฮึ
ก็สิมาแต่เหงานี่ล่ะนี่
บ่แม่นคันไล่มามันบ่ได้ยากเดะ
บ่นี่มาแต่เหงาข้างล่างที่เราบ่ได้ขุดเมื่อวานนะ
โอ๊ยงงเดะมาแต่ไสวะ
ยาวบ่นะ
อ้าว
อุ้ย
มาจาก
งงอยู่ว่ามาแต่ไส
ป๊า ดพี่น้อง
โอ๊ย
รวยๆปานอิหยังเอาโลดอุ้ยพ้ออีกแล้วพี่น้อง จักหัวเกาะ
บ่เดะมัน บ่แม่นอันที่เราตามมัน
บนบินพี่น้อง
ไสล่ะ
พี่หัวหนึ่งอยู่ในพี่
เอาก็ขุดอันให้มันพี่น้องเพิ่นเห็นนำแหน่ขุดเทิงๆพู้นแหม
บ่เอาแต่เอาตัวนี้ออกก่อนไปนะ
ข้างหมอไปทาแล้ว
คันทันได้เห็นก็อย่าเพิ่งขุดนี่เด้พี่น้อง
เอาซั่น ปื๊ด
อู้ย หัวบักอย่างใหญ่
ป๊าดบ่เข้าใจว่ามัน
ป๊าดติโถ่
มาแต่ไส
โอ้โห
เออบ่เข้าใจแหม
ป๊าดยาวคัก
บ่เข้าใจ
โอ้ว้าวโอ้โห นี่ธรรมดาได้ไหม
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
มันเฮือบ
มันเฮ้อไม่ใช่มันเฮ้อ
เคยไปกลอยู่ดิพี่ย่างโอ้บ่สู้บ่สู้
บอก YouTube ไปหน่อยมันนี่มันเฮือบด้วย
เออ มันเหือนี่บ่สู้นำเขาเจ้าโอ้
มันเฮือบมันเป็นคล้ายๆมันนี่แหละ
เออมาแต่ไสวะ มาแต่ไสวะ
แต่ผู้ชายก็เอิ้นมันเฮือบ
โอ้พี่น้องเบิ่ง
โอ้มาแต่ไสวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่เข้าใจอะ
สองอันงามๆเลย
เออมาแต่ไสวะ
หึ
ก็มันจะเริดทะเลจ้า
พู้น เก็บส่ำหัวคน
หัวใหญ่ๆ
บ่ซ้ำหัวฉันเด้อหัวฉันใหญ่
หัวใหญ่ๆ
พู้นอีกสองอันข้างในพู้น
ก็ม้างเทิงๆนำแหน่
มาจั่งใดน้อสายนางอยู่นี่
ก็ถึงเลยจ้า
อ๋อ
บ่ได้สายนางอยู่นี่
บ่ได้ อันไหนอยู่ข้างในๆพู้นน่ะ
ถ้าเบิ่งอย่างเดียว เออถ้าเบิ่งอย่างเดียวซั้น อยู่ต่อกันพร้อม เฮ็ดแรงบ่ได้
มันจะดีดขนต้องเอามันออก
แม่นบ่ล่ะโอ้
มันเฮ็ดแรงบ่ได้เอ้า
แม่งพี่น้อง คูรูออกมาเลย
จังใดมันคือเป็นจังซี่
พ้ออีกแล้วพี่น้อง
มันอิหยัง
โอ้อยู่เป็นคู่เลยอะ
ยังบ่ใหญ่ปานใดดอกติ
จั่งใดคือบ่เห็นวะ
อยู่ใน
ถ่ายทางใดจั่งสิเห็น
อยู่ในถ้ำบ่
อืม
นี่ขึ้นไปทางนี้ก็สิมีอีกนี่ นี่แฮ่งหลายนี่เข้าไปในนี่
อืม
นี่ มานำให้แหน่นี่สองอันแฮ่งดีเลย นี่เข้าไปทางนี้สองอันเลยแต่ว่าสินำไปทางนี้ก่อน
เออ
ทางนั้นบ่ปานใดเด้พี่
แม่น โอ้
ทางนั้นบ่ปานใดมันบ่สู้ทางนี้ปานใด
พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้ว
มันดินค่อยมันมาค่อยๆยัง
เนาะ
โอ้
เบิ่งแหน่ล่ะ
โอ้
งามหุ่น
โอ้
เฮ็ดเพิ่งกันกูคนนี้ละ
มีแต่หัวลักษณะจั่งซี้เลยพี่น้องนี่
งาม
คือกันเลย อยู่เลิกคัก
โอ้ยเลิกอยู่ดี
บ่คันบ่สั้นมันบ่ได้กินตัวนี้
ป๊าด
ผู้กว้าง
มันใหญ่
มันสับมันสิบ่งาม
มันใหญ่โพด
อันอยู่ดงมันยังแต่นั้นบักเพียงแอวขุดลงไป
ปือ
มันนกอันนั้น
โอ้มันสิยาวๆอันนี้น้อยอันนั้น
มันนกมันเทียนนั่น
แต่มันนี่มันแซ่บอยู่นี่
ซ้ำนิ้วโป้นี่แต่มันจวดพี่
เฮ้ย มีแต่พอดีตัวนี้เลย
โอ้
ป๊าด
โอ้
ใช่ล่ะ
ให้ย่าเบิ่งแหน่เฮ
ปื๊ด
โอ้งาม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 กำลังพอดีตัวนี้กำลังเป็น
้ย
อืม
สาวเป็นบ่าวพอดี
กำลังงามๆเลยพี่น้อง
มันสิลงฮอดไสล่ะ
โอ้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง
มันสิลงฮอดไสล่ะ โอ้
โอ้ โอ้
ป๊าดมาขนาดนอนเดะนี่
มีบัดนี้ พี่น้อง หัวอย่างสวยรวยเลยบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดเอาจั่งสิออกได้บ่ได้คือ ก็ต้องเอานี่ออกคือเก่าตั่ว
เออก็ เออฮะ
พู้น
ป๊าดพี่น้อง เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆแน่ๆ
ป๊าดเสียมคือเขา
ปื๊ดหัวบักใหญ่เลย ป๊าด
เออ
แม่นหยัง
หมด
ป๊าดพี่น้อง ป๊าด <laughs> ป๊าดแล้วป๊าดอีก ป๊า
อะไรก่อ
เมื่อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่ปานใดดอก เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิมากลให้เบิ่งใหม่เนาะ
มาบัดนี้พี่นางมาเอาไปหนึ่งกินนะ
พอ หอมปากหอมคอนี่ล่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งเอาไปหนึ่งกิน
คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ